สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel ครับผมวันนี้ ก็ มาเฮนะครับ ตอนนี้ก็มัดช้างที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็น พลายภูซ้ายนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพ่อใหญ่สีไพรครับผม พ่อใหญ่ฝั่งนู้นนะครับนี่ พลายภูซ้ายครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ร้อนครับ พายผู้ซ้ายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ มาช่วย อันนี้
ช่วยอะไร
ไทยไทโอลี่ อันนี้อาโตะลงครับ
เรียกไม่ถูกเหรอเรียกอะไรเรียกอะไรดี เออ เรียกน้าเรียกน้าเอ้า
นะคะแม่จิมาช่วยคุณพ่อ พ่อโอเล่ลงจากรถนะคะเพราะว่ามันตกชายหาดนะคะ
หนุ่มโลนี่ช้ากว่าเพื่อนเลยหนุ่มโลนี่
เดี๋ยวเรามาดู พายโอเล่นะครับวันนี้
ฟูจิ ให้ขี่กล้าขี่ไหม ฮะ
กล้าครับ กล้าขี่โอเล่นะคะขนาดปูเป้ยังขี่ได้เลย
เนาะ
เออเออ
รอคิว
อืม ไอ้ยิ้มเชงนี่
เอาเอา จะลืมเอามาบอก
ควาโกน่าก็ควาโดโกตูดี
ตอนนี้เราก็ จะลงแล้วครับนะครับ
ช้ากว่าเพื่อนเลยนะโอเล่นะ
เดี๋ยวเรามาดูพายโอเล่ลงรถครับวันนี้
ก็เราวันนี้เรามาแห่อยู่กันอยู่สี่เชือกนะครับ อยู่วัดป่าหนองชาตินะครับ ก็มี สีทับไทย พายโอเล่ พายแก้วแล้วก็ภูทรายนะครับสี่เชือก ภูทราย
พายโอเล่นะครับวันนี้ลงรถแล้วครับลงซ้ายกับเพื่อนครับ จะลงครับตอนนี้
ก้อยโบ๊ะปัดแล้ว ก้อยโบ๊ะเสร็จปัดแล้ว
เอาไม่ไม่ไม่หันหลังวะ
อะไรหันหลังนี่แหละหันหลัง
เออไม่ใช่ไม่ไม่หันหน้ามา
เขา
เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์
มีกล้องหลังเนาะ
เซ็นเซอร์ครับผม
มีกล้องรอบตัวด้วย
สองสาม
มาแล้ว ถอดรองเท้า อันนี้ควานเขาเนาะดู ดู ควานเขาควานเขา
ตอนนี้ก็
อันนี้เป็นเป็นลูกน้องครับอันนี้เป็นลูกพี่ครับ
ควานจิ๋วนะครับขึ้นไปแล้วครับ
อันนี้เป็นลูกน้องอันนี้เป็นลูกพี่ ไป มาตรงนี้ มาตรงนี้เล่เล่ทางนี้ชี้ไปทางนี้ดิดูชี้ไปทางไหนนั่น โอ้ควานช้างนี่ ไปทางนี้ เตะมาทางนี้เตะหัวทางนี้เตะหัวมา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 
พายเล่ก็จะไป มัดแล้วครับกับควานจิ๋วนะครับ ตอนนี้ครับก็ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าไง
<laughs> มาดูครับมาดูช้างเราครับ
ตั้งรอ
ครับ
รอสู้จิไม่ได้หรอก จิรอกว่าใช้
พายผู้ชายก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะเตรียมตัวเหแล้วครับตอนนี้ พายแก้วก็เหลือแต่หัวครับ
ยศ ทำเมียมานำเซ็ตแท้ ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้างครับ ตอนนี้ก็พ่อใหญ่ก็กำลังอาบน้ำเสร็จนะครับ ไฮโอลี่ก็กำลังแต่งตัวครับ ต่อไปก็จะเฮแล้วครับ
อะไรงา
นี่ครับฮะ อะไรนะ ทำใจทำไม
พูดให้ทำใจ ยังทำอยู่
นี่ครับโอเล่ครับ เนเปียไปนะครับเนเปีย
ช้างชื่ออะไรนะ ผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 
ผิดครับผู้ชายครับ
เจ้าของ <laughs>
ผู้แต่เนียบเนเปียครับ ลืมชื่อครับผม ชื่อผู้ชายครับ ขออภัยด้วยครับ
อ่ะ อันนั้นไอ้อยู่ข้างบนชื่อผู้ทอง ที่ใส่หมวกนะ
<laughs>
ที่ที่ใส่หมวกอยู่ชื่อผู้ทอง
ผู้ชายครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ซ้ายครับนี่ ผู้ซ้ายนะครับ เราเราเอาการ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
พ่อพันธุ์ครับช่วงนี้พักสมพันธุ์แล้วครับ
อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ ช่วงนี้พักครับ พายแก้วก็ออกมาแล้วครับ ช้างก็ มาด้วยกัน สีเชือกบ่ สีเชือกบ่ สีเชือกนะครับ
ขอจะขาบแน่เด้อ
อันนี้ก็มาสีเชือกนะครับ
ทางไหนเอาทางไหน เอาของไทยยี่สิบบาทเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไทยก่อนจังสิให้เงินเด้ ภาพภาพมันสะท้อนบ่ ได้บ่ ได้บ่ จ้าเขาเสียแดงเตะ คุยกันด้วยล่ะ เอาเอาเนี่ยเอาค่าไทย ค่าไทยลูก โชคมันหมานมันหมาน
งานก่อนเขานะครับพายผู้ชาย
เอาดีใจคือหยังนั่นคือบอกเลขอีก
ก็จะไปแห่งานต่ออีกนะครับ หลังจากงานนี้เสร็จนะครับ
ให้ถ่ายหน่อยนะคะ ให้ถ่ายหน่อยนะคะ ให้ถ่ายหน่อยนะ
หลังจากงานนี้เสร็จก็แห่ต่ออีกครับ แต่ว่าจะนอนคุณพ่อบอกว่าจะนอน ค้างคืนอยู่นี่ก่อนหรือไม่ก็ไปเลยนะครับ
ไปไปถ่ายไปถ่าย
เราไปดู ว่าสีไทยกันต่อครับ วันนี้พ่อใหญ่ก็ มากับชุดเขียวครับวันนี้ เขียวอินทนิน <laughs> วันนี้ก็ร้อนมากครับผม โอเล่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ วันนี้พ่อใหญ่มากับชุดเขียวนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ